อีแก่ เอามือสกปรกของมึงออกไปจากกระเป๋าแบรนด์เนมกูเดี๋ยวนี้ พริมแผดเสียงลั่นใส่แม่บัว แม่สามีที่แต่งตัวซอมซ่อเหมือนขอทาน พริมโยนเศษเงินห้าบาทลงพื้นแล้วด่าซ้ำว่า คนอย่างมึงมันก็แค่กาฝากที่คอยเกาะลูกชายกูแดก สภาพเน่าๆแบบนี้อย่ามาทำให้บ้านกูเสนียดจันไลไปนอนในคอกหมานู่น แม่บัวหยิบเหรียญขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา แต่แววตากลับนิ่งสงบ พริมยังไม่หยุดคว้าเหยือกน้ำสาดใส่หน้าแม่บัวจนเปียกโชก ทันใดนั้นเก่งสามีของพริมก็วิ่งเข้ามา แต่เขากลับคุกเข่าลงกราบแม่บัวด้วยความหวาดกลัว พริม มึงทำอะไรลงไป รู้ไหมว่าโฉนดที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมดในบริษัทเป็นชื่อของแม่กูคนเดียว พริมหน้าถอดสีอ้าปากค้าง แม่บัวลุกขึ้นยืนตัวตรง พร้อมควักสายสิญจน์สีดำที่ลงอาคมไว้มาพันมือ แล้วประกาศก้อง ในเมื่อมึงมองไม่เห็นหัวคน มึงก็ต้องเหลืออะไรติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว สิ้นคำพูดพริมล้มลงร้องไห้โฮ เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกไล่ออกจากบ้านทันที และกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวยิ่งกว่าขอทานที่เธอเคยดูถูกไว้เสียอีก กฎแห่งกรรมมันทำงานเร็วกว่าที่มึงคิด จำใส่หัวไว้คนเนรคุณ